หึ
บ่ได้มันไทยน่ะกินอาหารลาวบัดหมอลาวบ่กินอาหารไทย
กินข้าวกินน้ำ ได้เวลากินข้าวแล้วค่ะ
ใช่
อีอ้วนนั่นแหละ
พูดใหม่ซิไม่ได้ยิน
อีอ้วน
พูดใหม่ซิไม่ได้ยินไปนั่งข้างประดามนู่น
อ่ะสวัสดีครับ
ปตีประดามก็ตี
อ้วนอ้วน
มาเด้อมานั่งข้างป้าเด้อ
เลย
ปหกยันสำนุเล็กอยู่นี่โอนตินโซ
บ่บ่ยังไงเนี่ย
ปหา
โอ้
โอนตินซองหนึ่งนมน้องอีกกล่องหนึ่งเหตุภาพเดียวโลด
ไปเจอมือนครน้ำแดง
ได้
จริงอยู่กล่องต้นน่ะเนาะ
กล่องไอ้ดาว
เป็นไงดอกมันสูงโพดเอื้อนมาในรถเนี่ย
แค่นี้แค่นี้
ขอบคุณครับยัง
กล้องเยื่อยนะมัวๆซะ
น้ำเอาตัวไหน
ช่างมัน
อย่าไปใกล้กล้องง่ายนะลูก
บ่ลมดอกหยังดอก ขามันยาวอยู่
ข้าวค่ะ
พอพอดีน้ำตัวนี้เปิดแล้วว่าใส่อู้ไปเลยตัวนี้นะมันมีน้ำนะ
เปิดได้แล้วบอลเปิดให้
นี่เด้อสู้ขับปุ้น นี่ มันติดแล้วก็ไปล่างโลด
นี่ไม่จะไปไหน
เชียงใดปังแห้งๆเลยพี่น้องเอ้ย
หนู
จอครบอยู่เถอะดำ
โอ้
ท่านจอบ่ครบก็เอาจออีแม่เด้อพี่เอ้ยจอแก้วพี่
ยังบางละลาย
โตโน่อยู่ไสวะสมัครเงียบทั้งโตโน่
ยิ้วแห้งบ่เฮ้ยจะกุมตาดำบ่แล้วนี่
อืมมองหิวเขา
มันสั่นบ่วะ
น่ะ
ของของแม่หมอมี่บอกว่ามาแล้วกินแม่ เฮ้ยเอามานะแม่น้ำตำมะหุงนะเออเฮ้ยตกเอาเขาเองกินน้ำแน่เฮ้ย
น้องเอาเขาให้ประดำแน่
เอา
เมื่อไหร่คือดำมันไม่ครับ
ลืมไปว่าเราลืมเอาน้ำตาลมาลุงเทนนิดหนึ่ง
เอามากลางไปเฮ้ยถั่วไอ้ตัวน่ะอีเอ้ยเอามาพี่ถ้วยเขาน่ะ
เอามาเป็นให้ลาบเป็ดนะให้ดำลาบไก่นะอืมอืม
เอาบอกกินสิ
กินมาม่าไปแล้วสามห่อ
มั่ว
จะห่อซะ
ไม่ได้กิน
อ้าว
กินอะไรอ่ะ
ไม่รู้กินอะไร
กินอะไรเข้าไปอ่ะ
ดักแด้
รถหุ่นบ่
เออ กินดักแด้
พอดักแดดว่าซุปเข่าก็บดแสบเพราะตั้งลงไปอ่ะเดี๋ยวเอาลงสปาเลย
ลุงเทนก็หยับเข้าอีกโลด แล้วก็ไปอีกนิดหนึ่ง
ดักแนี่คือสีสดอยู่เนาะแล้วชื่อตลาดแล้วนะ
ตลาดดงบ่
ประมาณ
มันชื่อว่าวอะไรนะ
ประมาณตลาดเช้า
เออมันยังสดอยู่นะ
มันโพสต์ด้วยแรงเป็นเนื้ออะไรยัง
อืม
มันบ่ได้เว้าเด้
มันยังสดอยู่เฮ้ยมันบ่ชอบมันสิว่าเว้า
มื้อนี้นะโตโน่บ่ขึ้นเลยแต่ว่าเฮ้ยนะอันเกี่ยวแล้วก็อยู่มัดเขาเลยแต่ว่ามึงนอนอยู่พี่เลยบ่มื้อแลงน่ะเมื่อเมื่อคืนเขาบ่ได้ถามบ่เมื่อดึกนะ
ได้มอไซค์เมื่ออีก
ไอ้โมไซค์มาอีกเหยียบร้อย
แล้วยังไม่ได้อ้าบอกที่สวนกัน
เอารถแรงเลยบอก
ลูกพี่มาว่าหมอเหยียบร้อยว่าซะ
มาชวนกันในครัวว่ะจ้ะ
เอา
อืม
อ่าแต่มันไวไปนั่นเดี๋ยวเฮ้ย
อ้าวแม่มึงไม่อยู่มาชวนกันในครัวว่ะจ้ะ
มันออกไปบ่พอหอนหานาทีเนาะเยอะ
ตอนนี้สวนกันนะ
อืม
ตำบักหุ่งทอดปลาทอดดักแด้แกงกบ
แต่ว่าจะได้รถแรงเรียบร้อยบอก
ข้าวปุ้น
เรียบร้อย
ไม่ควรนะ
ข้าวปุ้ย
รถนี้
แซง
อืม
แต่มาหัวแซงไม่ควร
แก้มถึงไหมในดักแด้นะ
เอาถึงไหมลูก
มือยาวๆเอา
อืมตำหงเนาะ
มือแม่ลากเอามา
มือไม่น่า
แกงกบทอดปลาหัวลงแดดตำมะหุ่งข้าวปุ้น
โอ้ยเมฆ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 ลมหรือเมฆหยังนี่ดำ
วะ
ไม่เก็ตไก่เดี๋ยว
มันบ่มา
เอาอีกไหมคะ
หึ
มันบ่มาหรอก
มันกินไหม เอาข้าวใส่เยอะเลย
บ่มาเขาตกตายเบิดแต่ว่าดำ
ตายบ่อันนี้
ข้าวเหนียว
เอากันนี้ให้ลุงนิดหนึ่งนะลุง
ไปกินมันบ่มา
เอาข้าวเหนียว
ต้องกระจูบใส่อีกห้อย
เยอะไหมคะ
ไปนำ
โอ้เต็งแท้สิบ่ไหวแล้วเอ้ย
เอาน้ำอีกไหมล่ะ เอามาทางนี้อ่ะ
มันถิ่มกลางกลางพรรษาผมเลย
อืม
อ่ะเอาไปทางนู้น
ถิ่มกันไว้พวกเนาะ
ก็ทีลูก
เขาให้ไงครับผม
ฮะ เอาตัวเอาเอาที่แกนที่ให้ค่อยๆไปเทเดี๋ยวมันหก
เจ้าโน่นนะแฮะ
เน่าเบิดเบิด
ค่อยๆลูก
ซุมเฮาสิได้เกี่ยวอยู่ซุเอ้ยดำเขาอีลุ่ม
แล้วเกี่ยวอยู่แล้วมันก็ออกแล้วมันสิบ่ล่ะ
ข้าวขาวเองหั่นใดเฮ้ย
อืม
เกี่ยวมันก็สิรีบนะกระพลบ่ส่ง
เอามาทางนู้นเลยลูก
มันสิ
บ่มีทางว่ะสิริ
มันบ่รีบ
บ่
อืม
แถวหลุมมันบ่ทันแห้ง
มันยังออกมันมาดิ
เดี๋ยวมันสิแห้ง พอดีครับ
กินกับลาบเป็ดลูก
เอาแบบมั้ง
ไปมากมันไปกิน
อืม
กินเอง
อืมแกงกบควายนั้นไม่จริงเลย
เฮ็ดเอานะแม่เอื้อนะหมอนะแกงกบนะเบิดเบิดกบหรือได้บัดนี้ใส่ตู้เย็นไว้แล้วถุงหนึ่งแล้วภายใต้ตัวใหญ่สิซื้ออีกกิโลหนึ่ง
ตัวช้ำนี่นอกจากแซ่บคืออย่างจับ
ไว้
ได้ยินอีบวงว่าแม่ตาได้คบหมอวาน
แฟนพอนะ
โตก็บ่ใหญ่ปานใด
ข้างหลังนะ
บ่ส่ำงวดก่อนสิซื้ออันไว้อันไปให้ยายดาเฮ็ดกบยัดไส้ให้กิน
อืมได้ลูก.
พี่ต้องมานะเฮ้ย
โลดาโลดาดำ
อืมเอาดำมาตอนจบเว้ย
ห้องกี่ข่าวแน่เฮ้ยน้องไอ้ดำกี่ข่าวแน่
เขาเด้อ
ไอ้ดำจะไปปั่นเขาบ่จัก
อืม
ดำ
มึงมาแท้ดำนี่มา
ดำ มันเกี่ยวข่าววะ
เกี่ยวแล้วยังมาบ่
อืมพี่ดำมาตอนจบ
ยังแต่มาพายมัน
มานำกบมาเลยเฮ้ย
พอบ่นี่นะอ้ำสิบสามนี่
เออโอเคโอเค
มา
พี่น้องหม้อนี่ก็สิได้ลาเด้อพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
สวัสดีครับ
มาเบิ่งน้องนะ
น้าพายก็ น้าพายก็ยังครึ่ง
ขึ้นมาแล้วไหม
บ่แล้ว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 
ยังบ่ได้เอาเรียกขาย
มาดามก็หกนาทีกว่า
ปืนอะไร
เอามาเลี้ยงเลยซื้อ
พี่น้องตามหม้อนี้ก็สิได้ลาเด้อพี่น้องตามมากดไลค์กดแชร์
นั่นน่ะไหม
ไปต้มน้ำให้คุณนะกวะ
เพียงก็น้ำยกำลังตาอยู่ดีแม่เบิดสุขสุขคนพบกันใหม่คลิปหน้า
เวียกบ่มีได้อยู่มัน
ไปต้มน้ำไหนดำ
สบายดี
ต้มน้ำไหนดำ
ฮะ
เอาลงในนั้นนี่โทรศัพท์นี่
พูดตรงไหน
ตกน้ำอยู่อยู่อยู่หลุมเนาะ
อยู่ร่ม
เฮ้ยโหลดขับรถปิกอัพมากูรถแล่นเอาไปถือเสือมันต้องผิด
จะเอาเวียดอยู่ใส่สนอน
กูได้หรือไพ่ค่ะ
เขาจะถามหาบ้านที่สว่างใต้
ได้โด
เราอันหน้าตาก็สงสัยเป็นนั่นแหละ
เป็นหน้าอยู่แล้ววะ
อืมเออ
จะเอาเวียดอยู่ใส่
อันนี้ทงมักผีในกระสอบอยู่หลุมเลยใต้โต๊ะนะ
เอาใส่ถึงหลุมเนาะ
โอ้อืมโทรศัพท์มาดามันคือมามือตื้อๆนั่นนี่วะพี่น้อง
บ่อันบ่ดำคุรุหรือปานต่อติเฮ้ย
ห่วยผู้ใดดำก็ห่วยอาเจ้าหน้าที่ด้วย
ผู้ขาวคือทุกห้าเนี่ยหักแล้วเนาะ
มีมีต่ออยู่ มันมีสำนี่
นี่แหละตอบเลยสิบกว่า
อันนี้มันได้แปดแล้ว
โทษแล้วคือกูบ่อยากเว้า
ไม่ใช่ว่า
มันเกินจริง
อ่านะจำต่อเหอะ
แล้วมาโปรแกรม
อืมใครก็บอกกินเนาะเฮ้ยน้ำน้ำหุงเต้าเหี่ยน่ะน้ำเสียดายเด้อเฮ้ย
ตอนตอนปลากับมันเนาะ
มังกรมาแล้ว
แบบมั่วเลย
เดี๋ยวไปเก็บก่อนที่เราให้ฟัง
มันมันมันได้มันได้กินเกสรเขา
อืม
ป่าน่ะ
กรอบอยุทอดปลานะ
มันได้กินเกสรเขาแล้วมันมันได้มันแซ่บได้ป่า
อร่อยไหมลูกเอาอีกไหม
เอาลูกเดี๋ยวนะเอามามา
ตั้งนั้นก็ให้น้ำไม่ใหญ่
ไป
แล้ว
ดูไปดูไป
บุเห็นแม่อย่างเนาะ
เอาไหม
มือเราอยู่แม่มา
เอาไหม
กินแล้วลงนะ
กินอะไรเอ่ยยายกินอะไรๆจะจะได้มีแห้งล่มกับผู้ชาย
อืม
ตัวโน่เซฟเพื่อทอดปลานะ
บ่เฮ้ยถ้าเรื่องล่มกับผู้ชายอยู่ให้อีแม่แล้วนะเฮ้ยผ้าแจกเปียกมามาเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาแล้ว อืมผู้บ่าวนั่นก็คือบ่รับบ่นอนน้องเทน
มาเติมเงินมาเนาะ
เออจ่าเบ้
มาเลยเฮ้ย
ถ้าอีอีไปใช้ถึงเครื่องบ่อื้อนะ
มาให้ป้าแกแล้วนะตามแล้ว
ก็คือละสายไปเติมเงิน
อย่าอย่าไปไกลรถลุงเลยเด้อ
บอกเพิ่นน่ะเติมเพิ่นน่ะเติมให้เขา
รุ่น
อืม
รุ่นมันใหญ่ซ้อนนะรุ่นที่ข้างรักที่สุด
น้ำมันกินในขนมเจ้า น้ำ น้ำน้ำเปล่า
มันชวนเที่ยวอีก
อุ้ย
แม่กำลังพังละ
ป้าพ้นบุกเกี่ยว
อืมไปนอนนะวัดขึ้นไปแล้วเพิ่นตกแล้วมาว่าได้แล้วพระแตกปิดเด้อปิดเด้อพระก็ปิดเด้อ
ลาเด้อ
ปิด
เดี๋ยวมัน
มาพ้นหัว
เดี๋ยวนี่นะ
โทรศัพท์ขึ้นก็โทรมาหากันโล
มาเลยมา
แต่ตอนเรายังเป็นพี่พลอยสอน
ไปโลด
ลูกชายเราเล่นแล้วยังกับปิดไม่ห้ามปิดไม่ห้าม
ไม่จ่อยแล้วเนาะนี่
อืม
มาแล้วเป็นอีแม่เด้
เพราะว่าเป็นอีเมลสอน
บริการพระฟาดแต่
เออผ้าแต่ผ้าเรือ
มีแต่มีแต่แม่ขี่ยนต์ได้ลูก
เออ
อีแม่เจ้าขี่ยนต์แต่อีแม่ด้วย
ยังมาลงมาเบียน
มันจะมากินย้อน
อืม
แต่มือก็ซื้อกระปุ้นแม่แม่มันนี่เห็นแล้วกินซะก่อนน้ำยาป่า
แซ่บ
เอ็งก็บ่มักมันยาป่าเอ็งคิวอะนะ
อยู่กระจายนะ
อืม
เองเมนกับทรายเอง
อืมเอ็งบ่ได้มักเด้อเฮ้ย
อีออก
เอ็งคิวกับไส้
บอกขับไปได้ลูกบอกขับไปก่อนอย่านางแตนลูก
นี่ไงก็ติดหัวมา
นั่งบอกว่านั่งขี่ยนต์บ่นั่งบ่ญาติ
อืม
ก่อนนะ
แต่แม่ขี่ยนต์นะลูก
นะ
แม่เปิดยนต์ได้ลูกเอ้ยแม่นะ
ไหน
นั่นก็ติ่งนะลงน้ำแข็งอ่ะ
อืม
ใช่
มาเบิ่งลูกอ้า
อืม
ยนต์มันกันผ้าผ่าดูเลย
เขาทำคืองามอ้าเขาหลาคืองามแท้
แค่นั้นแหละ
มันกันติเฮ้ย
ทงกูได้เอฟยังนะ
อืม
ห้องห้องแม่หมอมีเฮ้ย
เมื่อจำหงอ่ะหมอ
แซ่บดีแล้ว
มาเลย
ครับทอดปลากับแซ่บ
เมื่อมาแบบแม่
แซ่บงาน
บอกขับไปยาว
ยนต์มันกันผ้าผ่านะยนต์โหลดคือการโหลดเฮาเนี่ยโหลดใหญ่
อืม
พูดไงกับการเพื่อนเอาคือการเพื่อนตกโครงเล็กโครงยังกันเบิดอะมันลงมาแล้วมันก็ลงดินเลย มันมันเหมือนอะไร พวกรถนี่ก็ลงมามันก็ลงดินเลย
เดี๋ยวพ่อจะว่ามีแต่แม่ขี่ยนต์เนาะอู้อีแม่นี่ท่านจะไม่
อืม
ตะกี้ตะกี้นั่นล่มบานอ่ะงานตัวมันนอน
อืมหยัดใส่มอนไว้กันผ้าแตกนะว่าซะ
โอ้ว่าเนี่ยเจมอนผ้าดังอยู่ผูกลูกค้าเลยอยู่ปิดไม่ห้ามปิดไม่ห้ามปิดไม่ผู้เจ้าตายบ่แล้ว
พี่น้องมาคนอีแม่ใจหนึ่งพี่น้องเลย
บัดเดียวนี่เด้ยังหึงสิ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะคลิปหน้าพอกันค่ะ
โอ้ย
ครับ
คนละคน.